จัดรถเก๋งอีโคคาร์สายประหยัดน้ำมันเข้าใหม่สีจี๊ดจ๊าดกับสีเขียว Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ต ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงหลักหมื่น ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บจัดรถเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังตามหารถแฮชแบ็กห้าประตูกับไซส์ Toyota Yaris นะคะอีโคคาร์รุ่นประหยัดน้ำมันคันนี้ผ่อนหลักพัน สภาพสวยปีใหม่ไม่น้อย ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากผ่านเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน ก็สามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้ เดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดตัวรถทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันเลยค่ะ นี่คือรถที่ปั๊บจะมารีวิววันนี้เป็นรถ Toyota Yaris เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตของเรานะเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูเลย เป็นเก๋งอีโคคาร์รุ่นประหยัดน้ำมันสำหรับสาวๆ หรือคุณลูกค้าคนใดนะคะที่กำลังมองหาตัวรถเก๋งนะคะเครื่อง พันสองร้อย จัดคันนี้ได้เลยนะคะสีไม่ซ้ำใคร โดดเด่นเห็นแต่ไกลด้วยสีเขียวของเรานั่นเองนะคะคันนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบหรือถูกโฉลกกับสีนี้ต้องรีบมาจัดเลยนะคะประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยสำหรับคันนี้เป็นตัว All New ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้กระจังหน้าสีดำซึ่งตัดกับสีตัวรถซึ่งเป็นสีเขียวนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับโลโก้โครเมียมสวยๆอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถคาดด้วยคิ้วโครเมียมนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะสภาพสวยงามมากๆ เป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะกรอบไฟหน้าดูโฉบเฉี่ยวสวยงาม ไม่มีคราบเหลือง ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยลูกค้าจ๋านี่ต้องขอบอกว่ากระจังหน้าสวยงามด้านล่างนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวสีดำนะคะ เป็นแบบรังผึ้งสวยๆนะคะ มีช่องระบายความร้อนมาให้ด้วยนี่ ตัวนี้ต้องขอบอกเลยว่าสำหรับใครที่กำลังตามหาโฉมหน้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ต้องรีบจัดเลยนะคะตัวน้องเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านข้างของตัวรถกันบ้างสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่าน้องเพิ่งเข้ามา ในส่วนของตัวล้อนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ เดิมโรงงานเดี๋ยวแป๊บจัดยางปีใหม่มาให้ทั้งสี่เส้น ตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไม้ที่สำคัญไม่มีรถติดแก๊สนะคะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์มาให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดตัวรถเดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวยางรถกันก่อนเลยสำหรับคันนี้ได้ล้อแม็กอย่างที่แป๊บแจ้งไป ตัวนี้ได้ตัวยาง หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า ตัวนี้ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยเป็นยางแม็กซีดนะคะ ตัวยางได้ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ สัปดาห์ที่ หก เลยลูกค้าจ๋า ล้อสวยงามนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวยางก็เช่นเดียวกัน ยางปีใหม่ทั้งสี่เส้น สภาพด้านข้างสันคมโฉบเฉี่ยวสีตัวรถสวยงามมากๆนะคะ ตัวนี้ได้กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้านะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านข้าง ตัวสปอร์ตของรุ่นนี้ก็จะได้ส่วนของตัวกระจกนะคะ สีดำตัดกับสีตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง และน้องแป๊บแต่งหล่อมาให้สวยๆด้วยคิ้วกันศาสตร์มาให้ทั้งสี่บานประตูกันเลยลูกค้าจ๋าบอกได้เลยว่าตัวนี้สวยสวยงามมากๆนะคะสำหรับสีตัวรถในส่วนของรายละเอียดกระจกด้านข้าง กระจกเดิมๆจากศูนย์โตโยต้านะคะมีสัญญาณการขโมยมาให้เรียบร้อย ส่วนเบ้ามือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถกันเลยจากคุณลูกค้า เดี๋ยวน้องแป๊บขออนุญาตเปิดเข้ามาชมด้านในของตัวรถนะคะ บอกได้เลยเป็นเก๋งอีโคคาร์แต่ด้านในไม่ธรรมดากว้างขวางสวยงามมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านข้างกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ต้องขอบอกเลยว่าตัวรถนะคะ สภาพสวยเดิม ตัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับหรือถอดเปลี่ยนมานะคะน็อตสวยเดิมมากๆเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้สามารถตรวจสอบแผ่นเพจได้เลย ตัวน้องผลิตโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เดือนมีนาของเรานั่นเอง รหัสเครื่องยนต์นะคะ สาม เอ็น อาร์ เอฟ เค อี นะคะ ตัวนี้สามารถตรวจสอบได้เลยลูกค้าจ๋า ตัวน็อตต่างๆ ด้านข้างสวยเดิมมากๆ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ให้ชมในส่วนของรายละเอียดนะ รอบคันทั้งสี่บานประตูกันเลยลูกค้าจ๋า แกะยากนิดนึงนะมันแข็งนี่ ให้ชมในส่วนของรายละเอียดเม็ดอาร์คนะคะ ของตัวรถไล่ไปจนถึงด้านล่างเลย เม็ดอาร์คกลมสวยสภาพเดิมๆ ตัวรถไม่มีโดนข้างมานะคะ ตัวนี้ นี่ให้เห็นถึงความเดิมนะคะ แกะให้ชมกันแบบชัดๆกันไปเลยลูกค้าจ๋า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวซอกด้านในของแผงประตูกันบ้าง ตัวน็อตไม่มีร่องรอยการถอดหรือรอยเปลี่ยนมานะคะ นี่สวยเดิมคมชัดเลยนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ตรงแผงประตูด้านในก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ กระจกสวยเดิมนะคะ สภาพสวยงามมาก ในส่วนของตัวแผงด้านข้างนะคะ ก็ปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ฝั่งประตูฝั่งบานซ้าย จะหุ้มด้วยหนังนะคะ ด้านบนก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำสวยๆ ตรงแผงประตูด้านข้างเม็ดอาร์คกลมสวย บ่งบอกถึงความเดิมนะคะ ตัวน็อตต่างๆ นี่สวยงามมาก แผงประตูเดิมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของ ประตูด้านหลังกันบ้างค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้กระจกเดิมนะคะ จากศูนย์โตโยต้ามาให้ทุกบานเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตเปิดให้ชมรายละเอียดด้านในกันก่อนเลย นี่เดี๋ยวให้ชมตัวสีรถนะคะ สีเดิมนะคะสำหรับคันนี้ ต้องขอเลยบอกเลยว่าตัวน้องสวยงามมากๆนะคะ ในส่วนของรายละเอียดสีตัวรถโดดเด่น สาวๆ หรือนักศึกษาจบใหม่ที่กำลังมองหานะคะ รถเก๋งอีโคคาร์ผ่อนหลักพัน ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ รุ่นนี้นี่เม็ดอาร์คกลมสวยชัด ให้เห็นในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวเม็ดอาร์คต่างๆ ให้ชมทั้งสองบานนะคะเผื่อลูกค้าที่สนใจนะคะ ดูคลิปนี้ก็สามารถประกอบการตัดสินใจเลือกจับจองซื้อรถกันแป๊บได้เลยนะคะ ตัวน็อตสวยเดิมมาก ตรงแผงประตูก็เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าจ๋า นี่ตัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยขันรอยแกะมานะคะ แผงประตูก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำ สำหรับระบบความปลอดภัยระบบ safety ปุ่มล็อกเด็กมาให้ ตัวน็อตก็เช่นเดียวกัน สวยๆเดิมๆกันเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋า ให้เห็นถึงความเดิมนะคะ ตัวนี้ต้องขอบอกเลยว่าตัวน้องสภาพสวยงามมากนะคะ รอบๆคัน เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านหลังของตัวรถกันบ้าง ตัวนี้ก็อย่างที่แป๊บแจ้งไป ได้ส่วนของตัวยางปีใหม่เป็นยางแม็กซีดนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ตัวขอบยาง สิบห้า ตัวล้อแม็กทั้ง สี่ ล้อ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านหลังของตัวรถกันต่อเลย สำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังของตัวรถก็จะมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์นะคะ มาให้อีก สี่ จุดเลย ลูกค้าจ๋า ตัวนี้และมาพร้อมกับกล้องมองหลังมาให้นะคะ เรียกได้ว่าระบบ safety ระบบความปลอดภัยก็มีมาให้พร้อม สเกิร์ตรอบคันกันเลยนะคะ สเกิร์ตสปอยเลอร์และครีบฉลามด้านบนก็มีมาให้ ในส่วนของตัวอักษรยาริสก็เป็นโครเมียมมาพร้อมกับโลโก้โครเมียม ไฟด้านหลังนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ปกติสภาพโคมไฟหลังนะคะ สวยเดิมมากๆนะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ เดี๋ยวแป๊บให้ชมทั้งสองฝั่งกันเลยลูกค้าจ๋า สวยงามมากๆนะคะ ในส่วนของด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวปัดกระจกไล่ฝ้ามีมาให้ ตัวกระจกด้านหลังก็จากศูนย์โตโยต้ามาให้เรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวแป๊บให้ชมในส่วนของรายละเอียดด้านในของตัวรถกันต่อเลยนะคะ เปิดมาที่ด้านในของตัวรถก็จะมีถาดรองมาให้นะคะ ตัวไฟด้านหลังก็สามารถใช้งานได้ปกติ ด้านบนก็จะมีในส่วนของตัวถาดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะคะ ด้านในของตัวรถกันก่อนเลย ตัวนี้สามารถวางของวางเก็บสัมภาระต่างๆได้ หรือท่านผู้หญิงที่ชอบใช้จ่ายเดินตลาดตัวนี้ก็สามารถวางเก็บสัมภาระนะ พวกอาหารหมูเห็ดเป็ดไก่ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีถาดรองไม่ซึมด้านล่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของอีกชั้นด้านล่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับน้ำยาเคลือบล้อนะคะ รุ่นนี้ก็จะไม่มีในส่วนของตัวล้ออะไหล่หรือว่าล้อสแปร์นะคะ อุปกรณ์แม่แรงต่างๆก็มีมาให้พร้อม ตัวนี้ตัวใหม่ของ Toyota Yaris ก็จะไม่มีในส่วนของตัวล้ออะไหล่นะคะ จะมีในส่วนของน้ำยาเคลือบล้อมาให้เรียกได้ว่าสะดวกสบาย รุ่นใหม่ๆเขาจะออกแบบมาใหม่แล้วนะคะ นี่สภาพด้านหลังก็ต้องขอบอกเลยว่าสวยๆเลยลูกค้าจ๋า เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวน็อตต่างๆ อาร์ตแต้มสีต่างๆนะคะ ตัวโช้คก็ยังใช้งานได้ปกติเลย ในส่วนของบานหลังประตูนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวย สีสวยเดิมมากๆ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้ใครที่สนใจยาริสแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ คันนี้สนใจก็เข้ามาชมในรายละเอียดคลิปนี้กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บให้ชมฝั่งขวาของตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กได้ทั้งสี่ล้อได้ยางปีใหม่ทั้งสี่เส้นเลย เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตพามาชมฝั่งขวาของตัวรถกันบ้าง ตัวรถสีเขียวนะคะ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้านะคะ ทุกบานเลย มีคิ้วกันสาดมาให้ทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดด้านในของตัวรถกันต่อเลยนะคะ ตามมาที่ด้านในของตัวรถกันก่อนเลย ตัวนี้ก็จะมีปุ่มล็อกเด็กมาให้ทั้งสองฝั่งนะคะ ด้านในก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำสะอาดสะอ้าน ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนหรือรอยชำรุดนะคะ ตรงซอกด้านในของประตูก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตสวยเดิมมากๆนะ สีตัวรถเดิมๆ เดี๋ยวแป๊บให้ชมในส่วนของรายละเอียดเม็ดอาร์คกันอีกหนึ่งฝั่งนะคะ นี่เม็ดอาร์คต่างๆ กลมสวย เรียงตัวกันค่อนข้างจะสวยงามนะคะ นี่ ตัวนี้เดิมๆเลยลูกค้าจ๋า ให้ชมกันแบบทุกซอกทุกมุมของตัวรถตัวน็อตต่างๆนะคะ มุกมาที่ด้านในกันอีกนิดนึงลูกค้าจ๋าตัวนี้ เบาะของตัวน้องก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ เดินด้วยด้ายสีน้ำเงิน เป็นเบาะหนังสภาพสวยงาม ไม่มีรอยตำหนิรอยฉีกขาดหรือร่องรอยการชำรุดนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าตัวเบาะยังคงสภาพสวย fit firm แน่นอน ตัวนี้ติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนได้ด้วยนะคะ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ทุกตำแหน่ง สามารถรองรับผู้โดยสารได้หลายท่านนะคะ ตัวนี้ก็จะมี เอส อาร์ เอส Airbag มาให้ด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ฝ้าด้านบนรุ่นนี้เขาจะออกแบบมาคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ ลูกค้าจ๋า พื้นพรมต่างๆ ตัวนี้ก็สะอาดสะอ้านนะ มาพร้อมกับตัวพรมมาให้รอบคันกันเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตพาไปชมฝั่งคนขับกันต่อเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้ ในส่วนของตัวกระจกก็เดิมๆจากศูนย์โตโยต้ามาพร้อมกับสัญญาณกันขโมย ในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง กระจกสวยเดิมไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะจ๊ะ เบ้ามือจับสีเดียวกับตัวรถ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตเข้าชมรายละเอียดด้านในของตัวรถกันบ้าง สำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของตัวแผงประตูก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ เดินด้ายด้วยแถบน้ำเงินนะคะ ตัวนี้กระจกปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้ามีระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้นะคะ ตัวนี้ลำโพงต่างๆนะคะ ก็ใช้งานได้ปกติ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตัวนี้รับสายวางสายฟังก์ชันเครื่องเล่นเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลย ตัวนี้เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้น มาพร้อมกับหน้าจอระบบทัชสกรีนหรือหน้าจอ Android สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะ ตัวนี้นี่เหมาะมากๆนะคะสำหรับการใช้งานในส่วนของระบบแอร์ต่างๆ ก็จะเป็นระบบแอร์แบบดิจิตอลนะคะ ตัวนี้นี่แอร์อัตโนมัติมีช่องแอร์มาให้นะคะ กว้างขวางมากๆ สวยงามเทิบลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวช่องวางแก้วมาให้อีกสองตำแหน่ง ในส่วนของตัวเกียร์ก็จะได้ในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ เป็นขั้นบันไดเลยนะคะสำหรับคันนี้ ใครที่ชื่นชอบนะคะ หรือสนใจรายละเอียดตัวรถก็สามารถสอบถามแป๊บมาได้เลย เบรกมือใช้งานได้ปกติ ตัวนี้ก็จะมีตัว power outlet มาให้นะคะ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ตัวด้านข้างนะคะ ฝั่งคนขับกับผู้โดยสารด้านหน้าก็จะมีเก๊ะใส่ของมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวเก๊ะด้านหน้านะคะ ก็สามารถใส่อุปกรณ์คู่คู่มือต่างๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวเถิบขึ้นมาด้านบนอีกนิดนึงนะคะ กระจกมองหลังก็ยังคงสภาพสวยใช้งานได้ปกติ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวม่านบังแดดนะคะ มีกระจกมาให้ด้วยนะคะ ฝั่งคนขับ ตัวไฟด้านบนก็สามารถใช้งานได้ปกติทั้งสองดวงนะคะ ฝั่งซ้ายก็มีกระจกมาให้เช่นเดียวกันลูกค้าจ๋า ฝ้าด้านบนสวยงามมากๆนะคะ ตัวไฟด้านหลังก็เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ สภาพดูแลรักษาง่ายนะ ในส่วนของรายละเอียดด้านบนนะคะ ออกคุมโทนมาเป็นสีดำ มี เอส อาร์ เอส Airbag นะคะ ด้านบนมาให้ ตรงตรงพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงเข่านะคะ เรียกได้ว่าระบบ safety ระบบความปลอดภัย ก็มีมาให้พร้อมในส่วนของรายละเอียดตัวเบาะหนังคู่หน้านะคะ ก็ยังคงสภาพสวยเดิมไม่มีรอยตำหนิรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดห้องเครื่อง ตัวเติมน้ำมันนะคะ ก็จะเปิดดึงตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องของตัวรถกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เป็น Eco Car รุ่นประหยัดน้ำมัน เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะสำหรับห้องเครื่องของตัวน้องต้องขอบอกเลยว่าสภาพห้องเครื่องหรือว่าเครื่องยนต์นะคะ สวยเดิมไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้ม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเครื่อง พันสองร้อย ตัวนี้รองรับเชื้อเพลิงเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นตัวเครื่องยนต์ใหม่ สภาพคานด้านหน้านะคะ สวยๆเดิมๆเลยลูกค้าจ๋า นี่ ตัวน็อตต่างๆนะคะ สีเขียวสวยงามมากๆ ลูกค้าจ๋าแผงกันความร้อนก็มีมาให้ เม็ดอาร์คกลมสวยสติกเกอร์นะคะ ต่างๆ ก็มีมาให้เรียบร้อย ตัวนี้ฝากระโปรงเดิมๆนะคะมีตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามาให้เรียบร้อยนะคะนี่ ให้ดูซอกด้านในนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์พันสองนะ รุ่นประหยัดน้ำมันรองรับเชื้อเพลิงได้หมดเลยนะคะ อี ยี่สิบ อี แปดห้า ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้ตรวจเช็คมากกว่า สามสิบ รายการจากช่างชำนาญการ ตรวจในส่วนของตัวหม้อแบตเตอรี่มาให้เรียบร้อยนะสำหรับใครที่สนใจคันนี้เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคโปรโมชั่นกันให้อีกหนึ่งครั้งสำหรับท้ายคลิปของเรานั่นเองนะคะ เป็นยังไงเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Yaris เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตคันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นที่แป๊บพามาชมรายละเอียดรอบๆคันทั้งภายนอกและภายใน คุณลูกค้าที่สนใจนะยาริสคันนี้ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแป๊บมาได้เลยนะ ค่าตัวน้องอยู่เพียงแค่ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่เริ่มต้น หกพัน บาท ประวัติดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ขับฟรียาวไปอีก เก้าสิบ วัน สนใจคันนี้จองมาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะ สนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า นะคะ เบอร์นี้สามารถติดต่อแป๊บมาได้เลย หากชื่นชอบคลิปนี้นะแป๊บฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองสภาพสวยๆ คิดถึงน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย